จากัวครับเนี่ย jaguar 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 เลขกิโลมองไม่ชัด ตามอายุ เปิดเครื่องให้ดูหน่อย นี่ เสียงเร้าใจไหมเล่า อืม นี่ นี่ ตรงวิทยุนี่ก็เริ่มไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จอฟ้าฟ้า อืมเดี๋ยวถอดให้ดูครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเหมือนกับพวกรถยุโรปทั่วไปนี่นะฮะปุ่ม จะอยู่ปรับ ตรงนี้นี่ปุ่มปรับพวงมาลัยนี่ ถ้าเกิดเรา จะต้องการ ยังไงเราก็โยกเอานี่กดลงก็นี่มันก็วืบลง จะให้มันขึ้นมาหาตัวเรา ก็งัดขึ้นมา นี่ตรงนี้นะเนี่ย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  อันนี้คือปรับพวงมาลัยมองตั้งนานว่าอะไรหาไม่ออก นี่งัดขึ้นก็ได้ งัดลงก็ได้นะสี่ทิศทางโอ้ แจ๋วครับ ถอดง่ายๆครับนี่เห็นไหมเนี่ยถอดแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยว มีอะไรให้ดีๆดูอีกเยอะตามมาเลยครับตามมาครับ สำหรับรุ่นนี้สวิตช์ ไฟเก๋งนะครับสวิตช์ไฟเก๋งก็มีระบบดีเหมือนกันเพิ่งเจอเหมือนกันเนี่ย กดทีสว่างกดทีหรี่ เนี่ยสว่าง สังเกตดีๆนี่หรี่ลง drop ลง ไปทีสว่างโอ้แจ๋วครับ ดีเหลือเกิน ถอดได้แล้วนะครับนี่ โอ้ง่ายครับถอดง่ายครับโดยช่างที่เก่งครับ อ่ารุ่น xk แปด โอ้ xk แปด อืมนี่ไฟหน้าไฟหน้าสวย โอ้นี่ครับ ตัวอีหยังวะ เออ โอ้